สบายดีเนาะ สบายดีเนาะมื้อนี้ก็อยู่กับช่องอ้น สุวันนะพน CHANNEL เนาะ โอเคเนาะมื้อนี้เราก็สิพาไปรับแม่เนาะ แม่เพิ่นมาจากต่างแขวงเนาะก็คือเพิ่นมาเวียงครั้งแรกเนาะเพราะว่าอ้นนี่อยู่นครหลวงเนาะแต่ว่าเพิ่นหั้นอยู่บ้าน เราก็สิรับมาขึ้น เรือนใหม่ของเราเนาะก็สิขึ้นในวันที่สิบสามนี่แหละ ก็ฉะนั้นเพิ่นก็เลยต้องมาแต่บ้านเนาะอ่า เพิ่นก็มากับหลานเนาะพ่อบ่ได้มาเนาะติดภารกิจคือบ่ได้มาฉะนั้นเราก็จะไปรับแม่เนาะอ่าจะเป็นจั่งใดนั้นเพิ่นจะตื่นเต้นหรือว่ามีความรู้สึกจั่งใด ก็ไปติดตามเบิ่งนำกันเนาะ โอเคเนาะตอนนี้ อ้นจะออกมาฮอด แม่บ่อนแม่ว่าสิลงแล้วเราจะ เราบ่ได้บอกแม่ลงไปลงคิวรถเนาะแต่ว่าเราจะบ่ให้ลงวงเวียนดอนมูลเนาะนี่ก็ นี่เนาะ อันนี้ก็เป็นห้างดังในลาวเลยล่ะเดี๋ยว คลิปหน้าอ้นสิพาทุกคนมาเบิ่งเนาะว่าในห้าง ดังนี่มันมีอิหยังแหน่ราคาสินค้า จากไทยหรือว่า อ่า สินค้าต่างๆมีราคาเท่าใดเนาะก็คือกับอยู่ไทยหรือบ่เนาะ อันนี้เนาะเขาเอิ้นว่าวงเวียนดอนนูนเนาะ วงเวียนดอนนูน ถ้าผู้ใดที่มานครหลวงอาจจะรู้เนาะนี่เนาะ เดี๋ยวเราจะโทรหาแม่ก่อนว่าแม่อยู่บ่อนใด เพิ่นก็นั่งท่าอยู่หั้นเนาะ สบายด
สบายีดี
เอาเวียงเฮ้ย เอาเวียงอ่ะอันนี้เนาะ
แม่แม่เอาโอนไปเลย
แม่นเนาะ อันนี้ก็หลานชายเนาะเพิ่นมาแต่บ้าน กินยัง ไป
ไป
แม่นะแม่เนาะแม่มาเวียงครั้งแรกมานครหลวงครั้งแรก
ได้ไม่เคยจ้าหมาไม่หันนะ
เพิ่นเลย
ได้เป่าเครื่องนะ
เออ เอาเมื่อก้อนเอาเครื่องมือก้อนบ่ ใช้ตัวเอาเครื่องมือก้อนแล้วจังมาเอา
เออเอาเมื่อซะ
แมว สบาย
น้องเรามีรถจ้ะ
เออน้องไปอีเวียก สบายดีท่านผู้ชมได้ไหม
อ่าสบายดี
อ่า สบายดีเนาะอันนี้แม่มาแต่บ้านแม่มาได้ใช่แม่
มาแต่หลักสาว
มาแต่หลักชาวเนาะมาอย่างล่ะ
มาขึ้นเฮือนลูกชายเด้
<laughs>
เดือนทำงาน
ไปยังได้มารถบ่
บ่เมาเนาะ
มาวะ ก็นั่นคือบอกว่ามันเอา
เอาเยแม่ อายก็
เออเนี่ยเนาะแม่ เดี๋ยวเขาก็แม่แม่เอายังมาแน่ก็ เครื่องวะ
เออมีหัว มีหัวแหย่
มาแย่
นอเท้า
เครื่องอยู่พูดเนาะเดี๋ยวเราไปเอาเครื่องแล้วก็ เมื่อเครื่องเมื่อแล้วก็ จึงมามาฮับเนาะ ไปบ่ ไปซื้อเครื่องบ่ไปบ่
โอ้แม่
เดี๋ยวโอ้แม่
เออ
เม็ดละไกโอ้เดี๋ยว
มึงมา มันยาทีมซันนะ
อ่าอันนี้เนาะมาเวียงครั้งแรกเนาะ เอ นี่เนาะก็เจอแม่ละเดี๋ยวเราจะเอาเครื่องไปไว้ในเฮือนก่อนแล้วก็มาครับเพิ่นอีกทีเนาะเพราะว่าเมื่อเที่ยวเดียวมันจะบ่เบิดเนาะ นะ เนาะ
เมื่อพร้อมอ้าวสมัว
เมื่อวะ
บัวยากว่าน้อยๆยักปานนี้มาหันอยู่
เนาะ เมื่อวะ
เมื่อพร้อมอ้าวนะหมูเนอะ
อันนี้ก็หลานชายเนาะ
ยาจนอยู่นี่ท่าเนอะ เนอะ
อ้าวเนาะ
หมอหามคนนี้
อ้าวคนนี้ยื่นคนนี้ละ จะมาหับยาเนาะ ปลาเครื่องเครื่องอยู่หันเนี่ย
เออ
เออเดี๋ยวไปเอาเครื่องกันเนาะ โอเคเนาะตอนนี้เราก็รับแม่มา ฮอดเฮือนเรียบร้อยแล้ว เนาะแม่ เฮือนทางหลัง ยังได้แม่เฮือนลูกชาย ไกลบ่
ความใกล้
ไกลเพิ่นเนาะ
เออ
จะไกลจากตัวเมืองนิดนึงจะคืออันนั้น
อืม เงินน้อยก็ได้เงินใกล้ก็
อืม
มีเงินสิก็ได้ดิน ในเมืองเจ๊
นี่หลายแต่ว่า อืม นี่เนาะ
ครับ เอาเลยตาเขียวอยู่
บักคำแร่นี่ก็
โอ้ยเนาะเสียประตูตับ
แม่ เนี่ย
ตาเอ้ยเป็นแนวนั้น ตาเขียวอีห่า
เพิ่นว่าสิอยู่พี่เลยได้เพิ่นว่า
อืม
หลานชายเนาะเดี๋ยวเรามาเบิ่งอ่ารีวิวแม่เอาอิหยังมาฝากมาต้อน มีหยังได้แม่
นอแหย่นอ
หน่อแย่แหละหน่อ ที่เป็นน้ำๆเนาะ
อืม
ข้าว
หน่อแย่แล้วก็
นอทุนอันนี้อืม
อีนี่
หน่อทุน
อืม
หนึ่ง
นอบงคนเมืองงาม
โอ้
หนึ่งนี่
หน่อไม้ หน่อไม้เพิ่นไปขุด
อ้าวไม่
เอาใส่
มา
มี
ตู้เย็นไว้อันนี้
ยิ้มไหม
ไปหามาแต่อันนั้น
ยิ้มไหม
ส่ง
อืม
ส่งเท้าป่ามาวาดิ
ไปเอาเฉย
อยู่หายน้องบัวเลย
นะ
บ่อยากหนีหายออมสู้เอิ้นสักใส่
อืมเห็นออนไลน์
เห็นนอนไล่
นี่เนาะ ตอนนี้เดี๋ยวเราก็จะเฮ็ด เมนู เพาะใช่ยังนี่ ชิ้นหมูปะ เนี่ย นี่เนาะ เดี๋ยวเราก็จะมาเฮ็ดอาหารเมนูแบบแซ่บๆสู่กินเนาะ แล้วตามธรรมเนียมเราก็ถ้ามีของฝากจากอัน ต่างแขวงเนาะก็คือว่าถือว่าเป็นน้ำใจเนาะเราก็สิเอาอัน อันนี้เนาะไปให้พวก อ้ายพี่น้องเนาะหรือว่าคนที่ฮักแพงเนาะหรือว่าอันนี้ก็เป็นอ้ายฮักของเราเนาะเดี๋ยวอยู่เรือนข้างๆนี่แหละเอาไปให้กับเจ้าเลย อันนี้ก็ ก็เป็น ตัวที่แม่เอามาเนาะเขาเอิ้นว่า นอแย่เนาะเดี๋ยวเราเอาไปให้อ้ายฮักเนาะเฮือนเพิ่นก็อยู่พุ่นละ ก็มีอยู่สองสามหลังคาเฮือนเนาะ ก็ มีหยังก็แบ่งกันกินเนาะเราอยู่ใกล้กันก็ฮักแพงกันสามัคคีกันเนาะ อันนี้ก็เป็นหน่อ หน่อตัวนี้เนาะมันจะออกรสชาติแบบขมหน่อยหนึ่งเนาะ แล้วก็ แซ่บหลายถ้าไปเฮ็ด เอาะใส่ตัวหนูหรือว่าไปไปเผาเนาะไปเผาตำแจ่วช่วงนี้ก็ได้เนาะคือกัน อ่ะ อันนี้ก็ เอ่อเป็นผู้ที่เฮ็ดเฮ็ดเฮือนให้เราแหละ ก็เป็นนายช่างที่อยู่อ่าไกลกัน เฮ็ดหยังอะนะ กินข้าว เอาอันนี้มาให้ ของฝาก ของฝากจากหลักสาวของต้อน อ่ะให้อันหนึง
ขอบใจ
อ่า กินจะแซ่บมาก อ่าอีกคนนึงเนาะอ่ามันก็คุณเนาะ เพิ่นอยู่หลังคาพุ่นละ โอ้ ฝนตกมีน้ำแถวนี้ โอ้โหน้ำท่วมน้ำจะท่วมเลยเนี่ยอยู่พุ่นเนาะหลังคาพุ่นอยู่สูงแท้ แล้วเหรอ อยู่อยู่บักสูง ของต้น
โอ้คักคัก
อ่าแม่เออน้อยแง่แม่มาแต่บ้านเรามา
ข้าวเจียวอ่ะ
อ่า
กินโดนเลย
ไอ้นก หัวแง่ ของตอน แม่มาแต่บ้านเพิ่นเอามา
ยังนะ
หัวแง่
ยัง
ฮะ
ยัง
ไอ้ยังของลิ้น
อ๋อ มูละ
ของลิ้นไหม เจ้าฮู้ได้จังไหนว่ากล้อง
ลบคลิปเดี๋ยวนี้
โอ้ยลบนะ
เอาอะไรนะ
ตอนนี้เขาก็เอา ของต้อนไปให้จุไอหักแล้วแล้วก็ ก็แบบนี้แหละอยู่ใกล้กันก็ต้องฮักแพงกันเนาะมีหยังก็แบ่งกันกินเนาะ ฮักแพงสามัคคีกันเนาะ เนาะ มื้อนี้ก็คลิปนี้ก็เพียงเท่านี้เนาะผู้ใดมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนาะมาเลยบ๊ายบายนะ
เออมีน้ำได้ เด้
ปักมือป่ะ
อืม
บ๊ายบายเด้อ บ๊ายบายเด้อ
บายไหมบายไหมบอกไง อืม
ไปเรื่องทำบ่าวฟัง
เออ ป่านวางบอกวาง
ไปก่อนบ๊ายบาย